ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โอ๊กแลนด์ กัลยาณมิตรสุดาพร กัลยาณมิตรสตีฟ คุก ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัว นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรมและครอบครัว ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวัน ปิยไกวัน กัลยาณมิตรเคนเนต มาลิน กัลยาณมิตรมานี กัลยาณมิตรสกอต ราเรนเซน จากนั้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น คณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ประเทศไทย ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนี้ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปลื้มปิติของสาธุชนทุกท่านค่ะ